เจ้าชื่อหยัง
เจบัวเจบัว เจสำลี ชื่อจริงว่าเจสำลี
ครับพ่อแม่พี่น้องพ่อไม่เรียกเขยอำนาจ Channel ครับผมเขยอำนาจ Channel ครับผม กินข้าวแลงเมนูลาบปลานะครับพี่น้อง
<coughs> มาหลายแต่น้อยยุงเขามาไม่ต้อง
เมนูลาบปลาครับพี่น้องวันนี้ ครับ มีทั้งไอ้ต้มปลามีทั้งลาบปลานี่ แจ่วขี้ปลาพี่น้องเอ้ยแจ่วขี้ปลา
ก็เก่งค่ะ กินข้าวไปได้
มากินนำกันครับผม
ซูมซูมมา
ผักขาบหินเอ่อ
มาเข้ามานะ
อาซาบิบ่อาซาบิประเทศไทยเออ
วาซาบิประเทศไทย
อืม
จะมันใหญ่เนาะกันสมด้วยแซ่บ
ครับ
มือยุง
ครับ
มันจุดยากัน จุดยาเรียกจุดหรือเปล่า
ข้าวเหนียวก็มีข้าวสวยก็มีพี่น้องมากินนำกันครับผม
ยุงเยอะมากเลย
ล้างมือกัน ใส่รถมา
พี่น้องมากินนำกันพี่น้องกินนำกัน
ยากันยุงอยู่หลังตู้ ยากันยุงหลังตู้อ่ะ
น้ำ นี่
ไอ้ สร้าง มากินข้าวแลงนำมื้อนี้
อะไร
สร้างสร้างตัดผม
ไหนอะไร
ไอ้
น้องไหน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนละไอ้
อะไร อะไร
บาร์เบอร์บาร์เบอร์เนาะ
ก้าวบาร์เบอร์
ทางยูน
อืมก้าวบาร์เบอร์ ช่างยูนก้าวบาร์เบอร์ ตัด
ตัดผมดีสละ
ตัดได้ง่อยหอดผู้ใหญ่หอดผู้เฒ่าเด้อตัดผมก็ได้
ผมงาม
บริการตัดเคลื่อนที่พร้อม
กินหน้า เจ้าชื่อหยัง
เจบัวเจบัว เจสำลี ชื่อจริงว่าเจสำลี
โอ้เอิ้นจะซื้อเรียนเนาะขอถนัดพื้นดิน
ชื่อ ชื่อ ชื่อที่บ้านมัน
เงินด้วย
เอลี่นั่นแหละเมียพยาบาลสิบสองสมัย ไปเมื่อพี่ไม่ก็จะไปหาจอนนี่นั่นแหละ
เมียข่อยยายยุ่นนี่ล่ะเมียผู้ใหญ่บ้านดอก
อดีตไปแล้ว
มาเอาไปเรียกคนคนสวยก็มี
มาต้อมกับมาเนี่ยที่นี่สู้เบื่อ
เอาเอาเอา
มันได้เต็มคาราเบล
เดี๋ยวข้าวเหนียว
มามาเต้า
อยู่เหนียวก็สวยฮะ
คนเดียว
มา
คนเดียวโอ้ยเก่งครับขนาดเลย
เออข้าวเหนียวไป
โอ้ยยุ่งหลายบ่จุดยากัน
ประมาณบ่ถึง
เออแสบแสบมันมันเลยด้วยเด้อรางวัลใหญ่ๆเด้องวด
หาไม่เจอ
กินกินกินน่ะ
นี้ เออ
หลายๆคนแซ่บ
ถึงวันที่หนึ่งอยู่พิษซอยเลย
เออมันเป็นนางไงนางเอก
อืม คำแรกก็ แซ่บแล้ว
อันนี้สูตรมาจากฝั่งลาวเด้อหมื้อนี้
มีแก้วขีดปลา ถึงบ่น่ะโอ้ยนางคือข่อยจะไป
เหรอ
ซอยสด
นางแนวกินข้าวบ่อิ่ม
เอาไม่เอา
บอกเข้า
ไม่ยังผมว่า
ไม่ไปนางงามกินข้าวบ่อิ่ม
หืม
เอาไม่
บอกเข้า
กางเกง
ไม่
กางเกง
เล่าครับ
อ๋อ
นั่งลง
มันตรงนะ
อืม
อืมเสียมือสุดยอด
อืมสุดยอดเลย
นี่บ้านเฮากินในป่านะ
นี่เด้อแก้วกี่บาทเด้อ
อืม แก้วขี้ปลาน่ะ
ขั้นเนี่ยแล้วก็ผัดหมูแดงใส่เนาะ
อืม อืม
อืม
ก้อยปลา
เอาเอาเบี้ยงมากิน
ใส่ละเอิ้นมาแม่
อืม
เบน
กินก๋วยเตี๋ยว เรียกเรียกพี่เบ้นมาไป
เอาพักเดี๋ยวบัดนี้เอา
เข้าไปขอเรียกเลย
เรียกเลยเรียก
มาต้องกับมาต้อง
มันต้องกินนะ
มาเดี๋ยว
ซ่อนไว้แล้วบ่
ยัง
สอนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาก่อน
อันเด้หั่นยัง
เดี๋ยว
โอ้บ่กลัวแน่นอน
เอาบ่
อืม
พอบ่พอกันบ่
แซ่บ
บ่พอเลยยังยุ่นบ่ทันได้
ว่าลงมา
ยัง
ก่อน
ตอน
เออ
น้ำกันกับเมีย
เอามาโหลดลง
โอ้ยแซ่บขอบคุณหลายๆมื้อนี้
ทำกินอยู่
ปลาโตบักใหญ่
วันอาทิตย์มาอีกแล้ววันอาทิตย์
ฮะ
ลาบเป็ดสู่กิน
ลาบเป็ดบ่
เออ
อืมลาบเป็ดบ่กินกันเลยละ
อืมเอา
เออพอดีวันอาทิตย์จังไดเนาะเฮ็ดงาน
เอากระแวะมา
เพิ่นเห็นจะลงหั่นนะเพิ่นอยาก
เนี่ย
ลาบเป็ด
อืมนั่งนี่แหละ อย่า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 ไป
อ๋อไปกินลาบเป็ดในเจชั่วโมงหนึ่ง
อืม
นั่งตรงนี้เลย
มึง
อืม
บ่จักโมงบ่จักโมง
เดี๋ยวเอาเขา
ฮะ
เฮ็ดจักโมงยามมื้อเช้าบ่
อืมบ่กินกินเด่น
อืม
ด้วย
อยู่แล้วเดี๋ยวไก่มาตัดไปปลายให้พร้อม
เออ
เออเอาเนื้อไก่มา
ตัดให้เรานะ
มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ไอ้ลูกแง่ <laughs> หัว
ย่องก็บ่ยากเด้อเอก
เอาไปให้น้อง
เอา
บ่
ย่องก็บ่ยากข้าวเดียวเลยแค่ตื่นตื่นสีสุด
ต้องกันบ่
ก็นี่เด้
บ่ก็
ยามเช้านี่สีนั่นหาไอ้สามสิบกว่าบาทย่อมได้สามเทื่อ
อืม
ก็แล้วสีนั่น
เอาเข้าไป
บ่จ้า กินเด่น
สดมันมันไม่แห้ง
ไม่รู้
แซ่บแซ่บโอ้ยขอบคุณหลายๆจะผ่านทาง
กินหลาย
ต่อตัดดีจะตัดได้แล้วแต่เพื่อนเกี่ยวกับเอาไก่เพราะ
เออ
มาซอยให้ข้าวเดียว
เอาเอาพักไว้คุณแน่น่ะ
ว่าให้ตายจะไม่คำ
เอาลูก
ไม่คำ
วันชุดอยู่อยู่ร้านอยู่ห้องคอยก็มีชุดนึงว่าเขาไปตัดในแคมป์เขา
ขันสมเว้ยแซ่บเนาะ
ว่ามันคำเลยบ่
ส้มเนี่ย
พวกเขาขันเป็น อากาศนี้เขาขันสมในบ้าน
อืมปล่อยขันขาย
ผู้เฒ่า
มันไม่ยอมอยู่
อยู่ไหว
ไม่ยอมก็ไปตัด
เออ
อืมเออเราสิเขาไปร้านอยู่
อืมอืม
บ่ต้องเอาไปดอกเฮ็ดเฮียนก็ได้
อ๋อเห็นอยู่เฮือน
เออไปเขาไปหยัง
ยอมอยู่เพื่อนอยู่เลย
เสียเงินเป็นพัน
เออ
แม่น
นี่ก็
นี่ซื้อสีมายังเก็บซื้อเอาเงินนั้นพันไปซื้อกับเขา
เอาละ
เอาเลย
มาเบ็ด
ลากไว้ยัง
นะ
ได้อยู่หน้าก็ต้องยับ
เราอยู่
ได้
เป็นทุกคน
เพิ่นว่า
มันที่จะก็ไปตลาดกิ่งแก้วเนาะเอก
เอามาเยอะๆหน่อยเรียบน้ำ
อืม
เออ
พี่กินได้แต่น้ำ
เออของข้าวเขาหลาย
อืมเนาะ
นั่น
เคยไปเทื่อนึงมันนั่นตอนพ่อ
แล้วก็จะปลาเจอหรอกเมื่อ
ตักน้ำมาหมดเลยเรียก
วาซาบิเป็น
ว่า
ฝากหยัง
วาซาบิใส่การกินหึม
อืมอ่ะ
โอ้ย
กินเลยนะไว้หันละ
อืมนี่เหรอ
กินเลยกินเลย ไปสั้นไปยุ่งไปย่ำไป
อืม มันเป็นหยังพัดลมแห้ง
พักอีเลิศ
อืม
กินแล้วเลิศแล้วนี่
เล็กน้อยเล็กน้อยอยู่บ้านนะมันเฮ็ดลาบเป็ดแน่นอนเนี่ย
ผักอีเลิศก็มี
นี่ก็เฮ็ดแซ่บนี่ปลูก
มันแบบมันนั่นแหละมันเอาเลือดมาคนบีบบอกโอ้แบบ แซ่บ
เห็นลงเพจอยู่เด้อย่าง
มันได้ปลูกเฮ็ดลาบเปลือก
อ่า ลาบเป็ดมันนี่เนาะ
กับเปลือกก็เฮ็ดได้
บ่เป็นนะ
ก็เนื้อกรุงเทพบ่ค่อยกล้ากินบ่สะอาด
แม่นอยู่บ่คือเป็ด
อืม
เลือด
บ้านเฮา
ขาดสดๆบ้านเราแซ่บ
ครับ อืม
ลวก
พวกนั้นปลาซื้ออยู่ได้สองตัวเนาะ
อืม
ไอ้
พวกอันนั้นพวกผู้ล่างผู้งาน
อยู่งาน
ฮะ
ผู้ล่างผู้งาน
โอ้ โอ้ยบ่อึดมีเป็นกือ
เป็นไงกินมึง
กินปลาข่อยมัก
บ่วะ
นัวอยู่บ่ นัวอยู่บ่
แซ่บเด้น่ะ
อืม
คันข้อยกินได้นั่นบ่เหลือเด้
ข่อยมัก
แซ่บคือหยัง
อืม
เจ้าก็มักอั่นเฮ็ดกับข้าวบ้านเฮาเนาะข้อยมักไปเบิ่ง
อืม
เจ้าเฮ็ด
ข่อยซื้อข่อยสั่งอัน
พ่อใหญ่ยุ่น
อ่า
วัด
โพด
กินเรื่อยๆ
อยากน้ำลายแตกนำแท้ปลา
เอาสมเมื่อบางหันเอาสมมาให้พวกอยู่บ้านลมเก่าพวกพี่น้องโอ้บ่เลี้ยงสามสิบหม้อ
เออ เออ งวดนั้นผ่าน <laughs> เดี๋ยวจะเฮ็ดให้กินใหม่
เฮ็ดมาแหน่
อืม
อืม
อย่าใส่พริกตอนละ
เฮ็ด จ้ะ
พวกนั้นเขากินมีแต่ตัวตัวนี้ก้อยเนาะก็ซื้อมากินนั่นนี่
งวดรุ่นน่ะ
ผู้อื่นเขามักอยู่พริกข้อยกินบ่ได้
จ้ะบ่ บ่ใส่ดอก
เรื่องมันโดนทำไม
หืม
บ่
มาก่อน
เก็บมาคือเก่าละสองร้อยเอามาโลด
เอาบ่ฟัง
จ้ะ
เอาบ่พี่น้อง
ลูกโดด
อย่าโดดด้องนะ
ถ้าไปซื้อวัดลานบุญมัน เนื้อมันดีกว่านี้
สมผักที่กบตลาดแซ่บแซ่บเลยซื้อมาฝาก
บ่
เนี่ยเติม
จ้ะ
ผักเสียมแซ่บคือหยัง
ขอบคุณหลายๆ
เติมเติมพี่น้องเติม
แซ่บ ขายถูกกว่า สามถุงห้าสิบแซ่บแซ่บ
อืม
สมผักเสียมแล้วคั้นแซ่บปลา
โอ้
คนกาฬสินธุ์ที่ ลง YouTube อะ
ครับพี่น้องก็ขอจบคลิปการกินข้าวกับลาบปลานิลเพียงแค่นี้ก็เด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับต้องเกมนา Channel นะครับว่าสวัสดีครับผม